สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องชมพู่พาบ้านราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ก็มีพระหลากหลายเลยนะคะ มาให้พี่ๆชมนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆมาที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะจะเป็นหลวงปู่บุญนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ 300 บาทหมดทุกองค์ค่ะ อันนี้เป็นหมายเลขที่1นะคะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่2ค่ะ จะเป็นหนุมานนะคะ ดูรูปเพิ่มเติม แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ ดูให้ละเอียดก่อนตัดสินใจนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นหมายเลข2นะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลข3ค่ะ จะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะ มีบริการปลายทางด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะปิดนะคะ แอดไลน์เข้าหาน้องแล้วบอกเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องได้ค่ะ องค์นี้หมายเลข3นะคะ ขุนแผนบ้านกลางค่ะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่4ค่ะ หลวงพ่อโบยนะคะ ดูให้ชัดเจนก่อนจะปิดด้วยนะคะพี่ๆ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่5ค่ะ จะเป็นพระกุพิจิตรนะคะ EP นี้นะคะมีทั้งหมด37หมายเลขเลยนะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่6นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกค่ะ ดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นหมายเลขที่6นะคะ หลวงพ่อเงินปืนแตกค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่7ค่ะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะคะ สำหรับพี่ๆที่สะดวกเก็บปลายทางนะคะ ดูให้ชัดเจนก่อนปิดด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ อันนี้นะคะ หมายเลขที่7ค่ะ หลวงพ่อเงินปืนแตกนะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่8นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อเก่ามากเลยค่ะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ พี่ๆ จะเป็นหมายเลขที่9นะคะ หมายเลขที่9ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ แต่ว่าเป็นวัดบางคลานนะคะ องค์นี้ หมายเลขที่9นะคะ สนใจดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบองค์ไหนทักน้องได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ หมายเลขที่เป็นหมายเลขที่9นะคะ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่10นะคะ จะเป็นโสธรค่ะ นี่นะคะ เป็นโสธรนะคะ300 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลข11ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อเงินดอนยาหอมนะคะ เป็นเหรียญวงกลมนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่12นะคะจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ พระชัยวัฒน์นะคะองค์นี้ อยู่หมายเลขที่12นะคะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะจะเป็นหมายเลข13ค่ะ หลวงพ่อสว่างค่ะ ดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ ส่งของทุกวันเลยนะคะ อันนี้นะคะหลวงพ่อสว่างหมายเลขที่13นะคะต่อไปเลยนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่14ค่ะ14จะเป็นเต่าหลวงปู่แขกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเต่าหลวงปู่แขก นี่นะคะพี่ๆ มีบริการปลายทางด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆที่โอนนะคะน้องจะส่งของให้ฟรีนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะพี่ๆอยู่ด้านบนคลิปเลย หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขที่15นะคะ15ก็จะเป็น เต่าหลวงปู่แขกเหมือนกันนะคะวันนี้มีเต่าทั้งหมด3เต่าเลยนะคะ ปลายทางขอเป็นคนที่รับของจริงๆสั่งนะคะพี่ๆ พร้อมรับของถึงสั่งนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขที่15นะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่16ก็เป็นเต่า หลวงปู่แขกเหมือนกันนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องชมพู่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะหมายเลขที่16ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่17จะเป็นหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดหมายเลขที่17นะคะองค์นี้300 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะจะเป็นหมายเลขที่18ค่ะ หมายเลขที่18ก็จะเป็นหลวงพ่อสุดเหมือนกันนะคะ ดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะหมายเลขที่19นะคะจะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะองค์นี้หมายเลขที่19นะคะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่20ค่ะ หมายเลขที่20ก็จะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะสึกๆหน่อยนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆจะข้างหลังจะสึกหน่อยนะคะ หมายเลขที่20นะคะองค์นี้ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่21นะคะจะเป็นเหรียญอาแปะค่ะ นี่นะคะเหรียญจะเป็นเหรียญอาแปะนะคะ นี่นะคะ เหรียญอาแปะอยู่หมายเลขที่21นะคะองค์นี้หมายเลขต่อไปเลยค่ะหมายเลขที่22นะคะพี่ๆจะเป็น เหรียญสมเด็จโตนะคะ นี่เลยค่ะ300 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆ นี่คือหมายเลขที่22นะคะเหรียญสมเด็จโตค่ะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะหมายเลขที่23ค่ะจะเป็น หลวงพ่อท่าน ขิงหรือคิงนี่แหละค่ะหลวงพ่อท่านคิง ขออภัยด้วยนะคะถ้าน้องพูดชื่อผิด จำชื่อไม่ค่อยได้ด้วยค่ะ ไม่ค่อยรู้พระนะคะ องค์นี้นะคะหมายเลขที่23ค่ะหลวงพ่อท่านคิงนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจปิดนะคะแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะแล้วก็บอกเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่ๆ หมายเลขต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่24ค่ะ จะเป็น อาจารย์นำนะคะ ดูให้ละเอียดดูให้ชัดเจนก่อนปิดนะคะ องค์นี้นะคะหมายเลขที่24นะคะ อาจารย์นำค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่25นะคะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อจงค่ะ หลวงพ่อจงนะคะ นี่นะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ จะเป็นหมายเลขที่26นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นเนื้อ จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นเนื้อเงินนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ EP ที่12นี้นะคะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ หมายเลขที่26นะคะ พี่ๆองค์นี้ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ จะเป็นหมายเลขที่27นะคะ27นะคะ จะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมกรอบเลยค่ะ องค์นี้ก็300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่28ค่ะ จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมกรอบเหมือนกันค่ะองค์นี้ น่าจะสึกหน่อยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หมายเลขที่28นะคะ องค์นี้ หมายเลขต่อไปเลยค่ะพี่ๆ จะเป็นหมายเลขที่29นะคะ วันนี้หลวงพ่อพัดมาหลายองค์เลยนะคะ พี่ๆ แต่ว่าคนละ น่าจะคนละพิมพ์นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้ กรอบสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆ ดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ300 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ อันนี้หมายเลขที่29นะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่30นะคะ ก็เป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนละพิมพ์ค่ะ นี่นะคะพี่ๆ ดูให้ละเอียดก่อนปิดนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่31เลยค่ะ ก็เป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันค่ะ มาพร้อมกรอบเลยค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยค่ะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่32ค่ะ32ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ หลวงพ่อพัด องค์นี้สวยมากเลยนะคะ ลายธงชาติด้วยค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ มีบริการเก็บปลายทางค่ะ รอรับของหน้าบ้านได้เลยนะคะ น้องส่งของทุกวันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถึงช้านะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะสวยมากค่ะ หลวงพ่อพัด300 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่33นะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันค่ะ มาพร้อมกรอบพร้อมห้อยได้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ องค์นี้นะคะอยู่หมายเลขที่33นะคะพี่ๆ หมายเลขต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่34นะคะ จะเป็นหลวงพ่อพัดองค์สุดท้ายนะคะ องค์นี้สวยคมมากเลยค่ะ กรอบสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่หมายเลขที่34นะคะพี่ๆ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขที่35นะคะ จะเป็นหลวงพ่อปาน มาพร้อมกรอบเหมือนกันนะคะ องค์นี้ องค์นี้อยู่หมายเลขที่35นะคะ พี่ๆ ต่อไปเลยค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขที่36นะคะ จะเป็นมเหสวนนะคะ พี่ๆ มเหสวนค่ะ องค์นี้300 บาทเหมือนกันค่ะพี่ๆ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ เป็นหมายเลขที่37นะคะ จะเป็นกุถ้ำเสือค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ องค์นี้ ด้านหลังจะทึบนะคะ หมดแล้วนะคะพี่ๆวันนี้มีทั้งหมด37หมายเลขนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจอยากปิดนะคะ แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ EP 12 นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ